ดู Did you know ไหม
Did you know คุณรู้หรือไม่
Did you know อ่ะ
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัด
พี่บอกให้เธอซื้อมะนาวไม่ได้ซื้อมะจิ๋วอะไรเนี่ย
ท่านผู้ชมครับ ผมจะบอกให้นะครับว่าไม่ใช่ความผิดของผมครับ ที่ไปซื้อมะนาวมาลูกเล็ก และซื้อมะเขือเทศที่มันไม่ใช่สีแดงสด แบบที่พี่นาฝันไว้ แต่มันอาจจะเป็นเพราะคุณ เพราะเราทุกคนที่นี่ก็ได้ ที่ทำให้มันเป็นแบบนี้
โทษคนอื่นอีก
Did you know?
ภาวะโลกร้อนไม่ได้ทำให้อากาศแปรปรวนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่วิกฤตการณ์นี้ยังส่งผลถึงคุณภาพและรสชาติของอาหารที่เรารับประทานทุกวันอีกด้วย งานวิจัยของดร.เดวิด คาร์รอย และดร.ริชาร์ด เอ็กการ์ดจากมหาวิทยาลัยเมลเบิร์นทำให้เราทราบว่าพืชผลทางการเกษตรหลายๆชนิดที่ได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นและอากาศที่แปรปรวนในช่วงหลายปีที่ผ่านมายกตัวอย่างเช่นเลมอน โดยปกติแล้วเลมอนจะเจริญเติบโตได้ดีและมีรสชาติกลมกล่อมที่อุณหภูมิ 25-30 องศาเซลเซียส แต่ขณะนี้หลายๆพื้นที่ที่ปลูกเลมอนมีอุณหภูมิสูงขึ้นเกิน 35 องศาเซลเซียสแล้วทำให้ต้นเลมอนสลัดผลก่อนเวลาอันควร และส่งผลต่อทั้งรสชาติและคุณภาพ ต่อมาก็คือมะเขือเทศครับ โดยมะเขือเทศจะมีสีแดงสดและรสชาติที่ดีนั้น แสงแดดที่ใช้ในการสังเคราะห์สารไลโคพิน ต้องอยู่ที่ประมาณ 25 องศาเซลเซียส แต่เนื่องจากอุณหภูมิที่สูงเกิน 30 องศาในหลาย ๆ พื้นที่ ก็จะทำให้กระบวนการนี้แปรปรวน ส่งผลกระทบต่อทั้งสีสันและรสชาติของมะเขือเทศ ส่วนในประเทศไทยซึ่งมีข้าวเป็นพืชเกษตรกรรมหลักของประเทศนั้น ข้าวบางพันธุ์ถึงแม้จะชอบสภาพอากาศที่ร้อนชื้น แต่ถ้าอุณหภูมิสูงเกิน 34 องศาเซลเซียส เป็นเวลานานๆ ก็อาจจะทำให้เมล็ดข้าวลีบเล็ก และมีรสชาติที่แย่ลงได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ โลกร้อนไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้นนะครับที่ร้อน สัตว์ก็ร้อนด้วยเหมือนกันครับ โดยงานวิจัยพบว่าไก่ที่เลี้ยงไว้ในฟาร์มนั้นอ่อนไหวต่ออุณหภูมิมาก เพราะเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น พวกมันก็จะมีความเครียดเพิ่มขึ้น ส่งผลให้คุณภาพของเนื้อไก่แย่ลง แม้กระทั่งนมวัวและผลิตภัณฑ์นมครับ เช่นชีส ก็พบว่ามีคุณภาพต่ำลงถึง40%เนื่องจากคลื่นความร้อนที่สูงและแรงขึ้น ไปเพิ่มความเครียดให้กับวัวเหล่านี้นี่เอง ยังมีเรื่องของเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวด้วยครับเพราะว่า
แล้วนี่มาจากไหนจ้อ
เมื่ออากาศไม่ดีมันก็ปลูกยาก
จ้อแล้วนี่มาจากไหน
ปลูกยากก็หายากพอหายากก็ต้องไปหามายากๆให้พี่นายครับ <laughs> มันหลุดมาจากร้านแม่ค้าร้านเดิม มีเหมือนกันเนี่ยหายากแต่แพงกว่านะ
แล้วให้ฉันหั่นอยู่ได้ลูกเล็กๆอ่ะ
ก็ตัวอย่างรายการไงไม่งั้นจะนำพาสู่มะนาวลูกใหญ่ได้แล้วไง นี่ผมทำตั้งใจเนาะ
จบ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 
ดีนะครับว่าหัวคิดดี เขาเรียกว่าอะไรนะเฉียบแหลม <laughs> นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook อีเมลมีจดหมายมานะครับ ผมยังคงทำหน้าที่นี้เสมอไปนะครับตราบใดที่พี่นายยังคงไม่พอใจอย่างนี้ทุกวัน
จะกินไหม
กินสวัสดีครับ
Did you know?